แต่บ่กินเนาะแต่แต่หมูสิคือตัว
เห็นกับไฟเนาะ
เบียร์กันวะเนี่ย
ฮะ
เบียร์กันไม่มึงกิน
โอ้ยอาย
แท็กซี่เบียร์บ่เบียร์เด้อ
คนเฮ็ดบ่กินบ่อยู่นี่
บ่แม่นเห็นดูอายกินเวลาหลายเฮ็ดหลายก็มีความสุขไงอาย
แม่นแม่นแซ่บแซ่บอีหลีได้การ
แท็กซี่ แท็กซี่เบียร์บ่เบียร์เด้ออิ่มเลย
คนเฮ็ดคือมีความสุขที่ได้เฮ็ดคือตอนที่เขามีมีคนเห็นเขาเนี่ยเขากินแล้วเขาแซ่บอ่ะ เขาก็มีความสุขกันบ่เขาเป็นคนเฮ็ด น่าถ้ากินลูกโดดมัน เพราะเรามันบ่เผ็ดเลยบ่กิน
ลูกโดดก็บ่เผ็ดเลยดอกถ้าบ่กินมัน
ฟังกีตาร์เบาๆแบบว่า
ลูกโดดมันอยู่ของมันเองเนาะถ้าบ่กินบ่หยำมันเนาะอันบ่
กีตาร์เฮียนมีเลยเหรอเห็นด้วย
ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ประมาณนี้แหม
เพลงก็บ่ได้ฟังจักเทื่อเนาะ
เออเพลงโอ้
ใส่ว่าสิมีกันและ
ฮะ
อัดวิดีโอ
กั
อ๋อเดี๋ยวอยู่
อยู่เปิดเพลง
น
เออเออจับเนาะ
โอ้ฮ้อนยังไงเนาะเนาะ
แม่เขาบ่ฮ้อนอืม
มันเขาบ่ฮ้อนเนาะ
จอแซ่บดีเอามาเถอะลูกโดดไหม
เดี๋ยวจะเฝ้า
จัดมาไหมเนาะ
บ่จวดนะ
ที่บ้านเราต้องเผ็ดเผ็ด
แตกหอมๆบางทีก็
บ่แม่นอ้ายมัน
เผ็ดเผ็ดเข้ม
เดี๋ยวเนาะเพื่อน
ต้องอันนี้ก่อนไงมันต้อง
ข้นเข้มข้นไง
อืม
ให้มันลวกจักหน่อยก่อนไง
เออเฮ็ดให้กินนัวๆบ้านเราน่ะ
ปั๊วปั๊วใส่เนี่ย
แต่ว่าคันคันเขานึ่งเขาฮ้อนๆนี่โอ้โหแหลมเลย
เพราะคือบ่บอกว่าเขาบ่ฮ้อนจะเอาไปจี้ไหมล่ะกับเบียร์ข้างในมันฮ้อนคือเอาได้นั่น
โอ้ยอย่ามาเรื่องกี้เขาแต่เพื่อนเลย
อืม
รอบนึงแล้ว
เขาเขาจะย่อยวะ
ไอ้ท็อปกินเขากินเรามาลงไปเป็ดเป็นสักพักเหมือนเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
บ่
มักจังซั่นเด้ มักจังซั่น
จิตใจกระเทยกี้เขากินเนาะ ลงลงเสน่ห์นะ
เออ มันเป็นยากหยังก็กระเทยแหมเลือดไหล
งามบ่เฮ้ยงามบ่
เอ
คู่
อืม
คำลา
อากิน
้ย
คู่อากินเบียร์กินเบียร์ทาอยู่สามขวดเนาะยังกินน้ำได้เนาะ
อีคำลา
ยากนำกระเทยเด้เนี่ย
อีคำลากี้เขาสู้กินเนาะเมื่อกี้นี่เนาะเสียบเขา
ย่างน้ำกระเดือยเลย
ยิ้มเปื่อยๆอยู่แล้วก็
กี้คำลา
มาบ่ครับ
กินข้าวกี้เบิดบัดนี้เมา แล้วก็อิ่ม
ว่าเดี๋ยวว่าจะหิวเขามาได้ไก่
เดี๋ยวเขาลงของบ่ ไปของกี้
โอ้ของอีคำลาแห้งได้
บ่กินฮอดเบียร์เนาะเบียร์สิละลายเนาะ
เขาเห็นความรอบ่ เขากี้เขารู้กินเลย
โอ้สุดยอดเลยเพื่อน
อันนั้นย่องเลย ย่องเอาไปจี้
บ่ได้
เกี่ยวเกี่ยวใจใครเนาะ
เอาเดียว
อืม
บ่ได้ตั้งใจสิมากินเหล้า โทรหาเฮียเก๋งเพิ่นจมอยากกินอ่อมหนู
อืม
คุยกันได้อยู่ชลบุรีแล้วเฮาไปสวนยางอยู่สกล <coughs> เขาเจ้าไปหาหนูมาได้ก็เลยให้เขาเจ้าคั่วให้
อืม
กะว่ามาฮอดสิมากินเลยนะ
ซื้ออยู่บ่หนูซื้ออยู่บ่
ได้ขายหรอวะที่มัน ได้ขายยังที่สักคน
ยังยังหาคนมาซื้อให้เนี่ย ทุกข์ยากปากหมองแห้งอยู่
อืมลูกโดดมากเลยพี่
เขาบ่เสียดอกซุมาถูกๆ
บ่ได้ประชดเด้อ
อย่างนี้ครับ
อันนี้ว่าเป็นการประชดเด้อจ้ะ
โอ้รวยซะนะผมรวยแห้งก่อน
เขาบ่เสียดอก
รถบนนี้
มาเอาเอามาทานนะเอาทานมา
เอ้ยนี่นะเพื่อน
เออเนี่ย
บ่กล้ารุ่นนี้บ่กล้า
ถือมาก่อน
ลูกโดดนี่แหละอู้
ทานนะทานนะเดี๋ยวซิม
อืม
ได้นะ
นี่ครับต้องมีลูกโดดแบบนี้ครับ
เอ
อืม
อ
ทักขึ้นไป
เมื่อกี้ขอมาน้องเขาเลยจัดให้เลย
สองเพื่อนสอง
น้องเขาไม่ได้ประชดได้
โอ้โห เที่ยวพริกเผ็ดเลยเพื่อน
ใจหรือเปล่า
เออ
สองบ่ไหว
มันจะมีรสชาติดีบ่เนาะ
กดไลค์เป็นแสนเดือน
แต่เห็นว่ามันน่ากินเลยเนาะ
อืมครับเอ้ยเยี่ยม
อย่ามาเบะปากใส่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บรรยากาศสีสัน
ว่าเขาบอกว่าเขาบอกใส่ได้ที่จริงมันเออต้องเฮ็ดแบบ
สั่งได้ครับบอกให้ลูกโดดแป๊บเดียวเยี่ยมครับ
เข้มข้นเข้มข้นนะ
สุดยอด แซ่บขึ้นมาทันทีเลยหอมบักพริกหินๆเลย
อืมหอม
ปื้อเสียดำ
เออ
หอม
แข็งเนาะ
หอม